Parabolic SAR ตัวนี้ผมชอบมาก Parabolic SAR เนี่ยย่อมาจากคำว่า Parabolic Stop and Reverse เป็นตัวบ่งชี้เทรนว่ามันกำลังจะขึ้นหรือลง ไอ้ที่เป็นข้อความเนี้ยก็คือเป็นเหมือนทฤษฎีอะว่ามันเป็นตัวบ่งชี้แนวโน้มที่มีความล่าช้าน้อยที่สุด ซึ่งสามารถใช้ได้เกือบทุกกรอบเวลาเลยเกือบทุก time frame นะครับในการเคลื่อนที่ของทรัพย์สินทางการเงินทุก ๆ อย่างเลย ตั้งแต่หุ้นคริปโตแล้วก็ Forex ด้วย คนใช้เยอะมาก ซึ่ง SAR เนี่ยจะตรวจสอบแนวโน้มได้ว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันระหว่างกระทิงหรือหมี กระทิงก็คือขาขึ้นหมีก็คือขาลงนะครับทำให้เราเนี่ยเข้าออกได้แม่นขึ้น ตัวอย่างของ Parabolic SAR เนี่ยก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ จุดอยู่ล่างส่วนใหญ่ indicator วิเคราะห์ว่าเป็นขาขึ้น จุดอยู่บน indicator วิเคราะห์ว่าเป็นขาลง จริง ๆ ลองดูเล่น ๆ แค่เทรดตามง่าย ๆ เลยนะว่าอ่ะปุ๊บอยู่ข้างบน คิดว่าเป็นขาลงนี่ก็ได้กำไรแล้ว คิดว่าเป็นขาขึ้น อย่างน้อยเนี่ยช็อตสั้นๆ ถ้าเรากันหน้าไม้ก็ได้กำไรแล้วแต่ผมไม่ได้ให้ใช้โดดๆอย่างนี้นะ อันนี้มันเป็นมันโดนหลอกง่าย แต่ว่าเราจะใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับ